พร้อมยังทุกคน อ่ะไหมเป็นยังไงผ่านเข้าสู่รอบ 20 คนสุดท้ายได้ละ
ตื่นเต้นค่ะพี่ก็รอลุ้นว่าตัวเองจะมีชื่อไหมอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ดีใจด้วยที่เป็นหนึ่งใน20วันนี้ค่ะ
คาดฝันไหมคะหวังว่าเราจะเข้าไปลึกๆ20 คนนี้ไหมวันนี้
ฝันนะคะพี่ฝันว่าจะมีโอกาสเข้าไปเป็นหนึ่งใน20ไหมอะไรเงี้ยก็คิดมาตลอดตั้งแต่วันที่คัดเสร็จอะไรเงี้ยก็จะคิดว่าเราจะเป็นที่หนึ่งใน20ไหมถ้าเป็นแล้วจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คิดมาตลอดค่ะ
เป็นไงตอนรอประกาศรายชื่อค่ะรู้สึกยังไงบ้างพอเป็นชื่อเรานี่เป็นไงรู้สึกไงตอนนั้น
ก็ดีใจอ่ะพี่มันก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะหนูดีใจมากอ่ะแบบจะร้องไห้เลยอ่ะดีใจดีใจจริงๆค่ะ
ก่อนมาเตรียมตัวไงบ้างคะ
ก็มีไปฝึกซ้อมบ้างค่ะแล้วก็เดินเองก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดูอะไรเงี้ยก็เดินแล้วก็ฝึกซ้อมให้ชินกับรองเท้าส้นสูงเพราะว่าเราเองไม่เคยใส่ส้นสูงเองอะไรเงี้ยเคยใส่แต่สตาร์ทวันนี้ก็ฝึกซ้อมที่จะใส่ส้นสูงให้ชินมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ต่อจากนี้คิดว่าจะเตรียมความพร้อมยังไงคะกับการประกวดรอบสุดท้าย
ก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆค่ะพี่ทั้งในเรื่องของผิวพรรณทั้งในเรื่องของการเดินที่ต้องมั่นใจมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่มุ้ยได้ให้กำลังใจอะไรไหมคะก่อนที่เราจะมาวันนี้
ก็เห็นโพสต์ใน Instagram ว่าสู้ๆนะ 20 คนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แฮชแท็ก ทีมธนิการอะไรเงี้ยก็น่ารักดีก็เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากจะขอบคุณใครบ้างไหมคะ
ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับแฟนบอลที่คอยให้กำลังใจใหม่ตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟุตบอลแล้วก็การเดินแบบอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ค่ะกับมาดามแป้งเป็นไงบ้างคะมีให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนเราบ้างไหม
คุณแป้งนี่สนับสนุนทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ใหม่บอกที่จะไปประกวดคุณแป้งก็ คอย support ในเรื่องต่างๆที่ว่าใหม่ต้องการอะไรหรือจะยังไงก็คือให้บอกพี่ได้เลยคุณแป้งสนับสนุนเต็มที่ทั้งในเรื่องของฟุตบอลแล้วก็ในเรื่องของการเดินแบบด้วยค่ะ
ความรู้สึกของใหม่เป็นไงคะกับการที่คุณแป้งจะกลับมาเป็นผู้จัดการอีกครั้ง
โอ้ยดีใจมากค่ะคุณแป้งเหมือนแม่ของทีมเลยค่ะแม่คนที่สองก็คือตอนที่แกลาออกไปใจพวกใหม่เองก็คือเราก็เหมือนเราก็ไม่อยากเล่นแล้วถ้าไม่มีคุณแป้งแต่พอคุณแป้งกลับมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ คิดที่ว่าเราจะต้องเล่นบอลต่อไปเพราะว่ามีคุณแป้งเข้ามาสนับสนุนค่ะ
ฝากขอกำลังใจจากการประกวดรอบสุดท้าย
ก็ตอนนี้ใหม่ก็เป็นหนึ่งใน20คนแล้วยังไงก็ขอฝากแล้วก็เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะให้ ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าได้ตำแหน่งเราจะเลิกเล่นฟุตบอลไหม
ฟุตบอลไม่ทิ้งแน่นอนค่ะยังไงก็จะเล่นฟุตบอลไปเรื่อยๆควบคู่กันไปค่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือนักฟุตบอลต่างประเทศเองเขาก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็รับงานเดินแบบด้วยใหม่เองก็จะพยายามที่จะให้เป็นตรงนั้นให้ได้มากที่สุดค่ะ
วางแผนการเล่นฟุตบอลต่อไปไว้อย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่มีทัวร์นาเมนต์อะไรก็คือเราเองก็ว่างจากการที่ไม่มีแข่งขันก็จะมา ฝึกเดินแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอจะมีแมตช์ ทัวร์นาเมนต์แข่งขันใหม่ก็จะต้องเจียดเวลาไปซ้อมฝึกซ้อมฟุตบอลแน่นอนคือยังไงฟุตบอลใหม่ก็จะไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ช่วยพูดถึงลูกสาวคนเล็
เป็นไงคะวันนี้
ผมว่าเขาตั้งใจแล้วเขาได้อย่างที่เขาตั้งใจผมยินดีด้วย ครับผม
เป็นไงพ่อวันนี้น้องใหม่สวยไหมคะเดิน
เห็นทุกวันดูไม่ออกครับ
ค่ะคุณแม่เป็นไงวันนี้ลูกสาวทำได้แล้วเข้าอยู่แล้ว20
ก
ค็น
ดีใจค่ะดีใจกับลูกสาวค่ะดีใจมากก็คือมันจะดีใจกับอีกแบบหนึ่งกับการดูฟุตบอลก็มันจะเป็น อะไร คือความสุขของเราอะเนาะ อีกด้านหนึ่งของลูกสาวที่เราเพิ่งเห็นค่ะก็ดีใจค่ะยินดีกับลูกด้วยค่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนในใส่รองเท้าส้นสูงนี้มีไหม
ไม่ใส่ค่ะคือใส่แต่สตาร์ทใส่แต่ผ้าใบแต่เห็นแต่ตอนที่เขาจะมาฝึกอ่ะเขา ใส่เดินอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเดินแม่เป็นยังไงแม่ก็เดินได้ลูกไม่เป็นไรอย่าให้ล้มแล้วกัน <laughs> แค่นั้นคือห่วงอย่างเดียวมาเดินแล้วล้มเขาไม่ล้มก็สำเร็จแล้ว
อวยพรหน่อยแม่20 คนแล้วโอกาสก็ไม่ไกลอวยพรให้น้องเขาหน่อย
หวังว่า
อืม
ลูกสาวก็คง
อืม เบา
<laughs> อยากให้เขาสำเร็จอะค่ะคือจะเป็นยังไงก็ช่างค่ะขอให้เขาหนึ่งในนั้นด้วยที่หนึ่งอะ
ที่หนึ่ง
โอเคจ้า ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ